โอเค this one โอเค สวัสดีค่ะ พี่น้องจ๋า
สวัสดีครับ everybody.
โอเคจ้ามื้อนี้ก็เป็นวันหยุดของป้าป๋านะจ้ามื้อนี้สาวเวอร์กับป้าป๋าก็เลยพากันมา relax ข้างบ้านจ้าพี่น้องซื้อ swimming pool มาจ้าหรูหรามาเฮาจ้าพี่น้องจ้าเบิ่งจ้าแบบว่า เอาแบบว่าเก็บพับได้นะจ้ามื้อนี้อากาศร้อนอังกฤษมันก็หามื้อร้อนยากนะจ้าเนาะคันมื้อใดมันร้อนมันก็ดีไปจ้ามื้อนี้สาวเวอร์กับป้าป๋าก็เลยพากันมานั่งตากแดดพี่น้องโอ้ relax ชิลๆจ้าวันหยุดกะเพราะว่าสาวเวอร์บ่สามารถออกไปข้างนอกได้นะจ้าสิบมื้อวันนี้เป็นมื้อเป็นมื้อเป็นมื้อที่หกของสาวเวอร์จ้าพี่น้องจ้าก็เลยต้องมา relax จ้าย่างเล่น
Because Wednesday,
ไปฮอดหน้าบ้าน
Wednesday when you've gone for zero, and then Thursday number one.
พากันกินอาหารว่างเป็นขนมข้าวต้มจ้าพี่น้องเป็นผลไม้บ่อยากกินตำบักหุ่งตำหอยเนาะมันเป็นท้องได้บ่มื้อแลงสิค่อยกินข้าวอึ๊บอ่ะ watermelon บูบูกินเบิดทุกอย่าง
All right, about that, Bo.
มื้อนี้ก็ยี่สิบเจ็ดองศาจ้าพี่น้องฮ้อน แต่ว่าก็อากาศดีๆ ลมๆแน่จักหน่อยมีลมแน่ก็บ่ฮ้อนเอาฮ้อนแสบคือบ้านเฮาเนาะจ้ะเนาะดำเบิดแล้วจ้าดำคักก็อยู่บ้าน <laughs> เพราะว่าตากแดดซุมื้อข่อยมักบรรยากาศแบบนี้บ่เป็นหยังจ้าไม่เป็นไรเราเน้นผิว
I put cream for sun later, Mummy.
I put already. บุสวัสดี everybody นะสวัสดีค่ะ น้องบูอยู่ไหน น้องบูอยู่ไหน อยู่นี่ค่ะ อยู่นี่ค่ะ <laughs> สวัสดีค่ะก่อนเลย สวัสดีค่ะ everybody อืม beautiful girl mommy เนี่ย
Okay, Bo.
น้องบูคนสวยนะคะ น้องบูคนสวย เสียงเครื่องบินพี่น้องอยู่ ใกล้ๆ
It's done there, Bo.
อยู่ใกล้ๆอันมองหัดบินของทหาร
Oh, Bo. Right, Bo.
วันหยุดป้าป๋ามาเลย
Oh, my God. Oh, nom, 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 nom.
พากันออกไปข้างนอกไม่ได้จ้ะพี่น้อง ออกไปไม่ได้ก็ต้องนั่งเล่นอยู่ในบ้านเชื่อจ้ะอยู่ในบ้านหลายก็เซ็งเนาะ มือมันร้อนมันเอา บ้านเพิ่นไม่ได้มีแอร์คือเขานะเขาเจ้าบ่ค่อยมีแอร์
Mummy, she likes to match.
เบิ่งพี่น้องสิกล้าเล่นน้ำบ่เย็นเย็นโอ้ยเย็นบักคัก
Cold, Mummy.
น้ำเย็นบักคักเพราะป่านน้ำน้ำแซมแข็งบ้านเฮามาล่ะอ่ะ หนาว ย่างเล่นซื่อๆว่ากล้าพากันเล่นจ้ะพี่น้อง ท้ายป้า ป้าป๋ากันหนาว
Cold too much. Cold.
โอ้หนาว
No.
หนาวเย็นมากๆเย็นมากๆเย็นมากๆ
Now you now you มาก You go on.
บูวันบูวันคำ
You walk water though. And swim in water though now.
แค่นี้ แค่นิดเดียว
Okay, nice.
โอเคนิดหน่อยป้าป๋ามา
Cold for ham.
หนาวครับ เอาบู
Cold for ham, mommy.
บูขึ้นมา Come on บู
Cold ham, Boo. You let that ham. Cold Boo.
แต่บูก็วัน for เล่น
Yeah.
บูวัน for try นะ ลงแล้วลงแล้ว
Mm, cold and quick.
อู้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 
Oh, swimming, Boo.
บูบูเก่งจังบูจึงจึงบูมาแล้วมา
You can swimming, Boo. Is she again for swimming?
เสื้อโอเค ไปเลยดึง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 
Oh, good Boo.
หนาวบูบูกันหนาวไป เก่งจังบู
Ding gang like Boo.
มันเย็นพี่น้องมันเย็นมันก็พอได้อยู่ เพราะอากาศข้างนอกมันร้อนแต่ว่าน้ำมันยังเย็น เอ้ยเก่ง เก่งจัง โอ้น้ำนี่แหละพี่น้องจ๋า บูบู
Oh, Boo, dirty Boo. Boo, dirty so much, Boo.
มาเล่นน้ำพี่น้องมาเล่นน้ำบรรยากาศดีอยู่เช้าเวอร์เล่นไม่หรอกมันหนาวมันหนาวจ้าพี่น้อง เบิ่งจากบรรยากาศนอนเล่นน้ำกันจ้าพี่น้องจ้าอากาศแบบนี้ก็ดีคือกันจ้าพี่น้องจ้าบ่ได้แบบหนาวเย็นแบบเชือกๆนะจ้าเป็นอากาศแบบว่าเย็นสบายแต่ว่าน้ำเวลาเปิดมันก็เย็นคือเก่าจ้าพวก shower ใส่ข้างในก็ต้องเป็น น้ำร้อนจ้าพี่น้องน้ำอุ่นเวลาอาบน้ำข้างในกันแม่นอากาศสิร้อนก็สร้างแต่ว่าน้ำที่เพิ่นอยู่ใต้ดินอยู่ในก๊อกมันก็เย็นคือเก่าเนาะพี่น้องเนาะ เป็นจังไดจ้าพี่น้องทางบ้านจ้าพี่น้องจ้าสบายดีกันบ่จ้าพี่น้องอยู่ทางไทยกะโอ้ยสาวเวอร์ก็เป็นห่วงนะจ้าฝากดูแลอ่าเจ้าของแล้วก็ครอบครัวนำเด้อจ้าพี่น้องไวรัสกะระบาดระเบิดหลายเหลือเกินเนาะจ้าเนาะอยู่ทางพี่ก็ดีขึ้นแล้วจ้าทางพี่เพิ่นก็เริ่มอ่าควบคุมได้แล้วก็คนก็เริ่มบ่ใส่แมสกันแล้วเนาะจ้าเนาะเพิ่นก็บ่ค่อยระบาดหนักคือเก่าจ้าแต่ว่าบ้านเฮาเดี๋ยวนี้ก็เออเนาะปวดประสาทเนาะจ้าเนาะหลายอย่างเนาะ ก็บ่อยากจะว่าอยากจะด่านะจ๊ะเนาะก็อดบ่ได้คือเก่าออกซะจ้ะออกซะเนาะบอกง่ายๆซะเนาะออกซะบ่มีคำสิเว้าบ่มีคำสิพากย์บ่มีคำสิวิจารณ์อิหยังเนาะจ้ะมื้อนี้ก็สาวเวอร์ตอนแรกก็ว่าสิกินตำบักหุ่งเด้พี่น้องว่าสิกินตำบักหุ่งบัดทีนี้อันเทิงข้าก็มาญาติจากสถานที่กับป้าป๋าเอานั่นเอานี่มาลงแล้วก็เอาน้ำใส่สูบอันอ่างนำกันบาดนี้ก็เตรียมแนวกินอบไก่แล้วว่าสิเอาแนวมาตำบักหุ่งเอาไปเอามาก็เลยว่า อู้คันสิกินอิ่มหลายบัดนี้ป้าป๋าก็สิชวนกินข้าวแลงทุกมื้อสาวเวอร์มาก็คือว่าอยู่บ้านตะกี้เนาะอยู่อยู่อยู่บ้านเฮาอั่นมันนั่นเป็นคนเฮ็ดแนวกินเนาะจ้ะเนาะเป็นคนเบิ่งแนวกินเบิ่งหยังเฮ็ดแล้วแล้วคันสิบ่กินก็บ่ได้มันก็หิวข้าวเห็นเพิ่นกินหลายคนก็กินนำเพิ่นคือเก่าแต่ว่ามานี่ป้าป๋าไปทำงาน เลิกมาสามทุ่มสาวเวอร์ก็เฮ็ดแนวกินไว้ท่าบัดนี้แต่ว่าสาวเวอร์เฮ็ดแนวกินแบบนี้เลยจ้ะเฮ็ดสลัดเฮ็ดสลัดกินกับน้ำมายองเนสแล้วก็ก็สิมีแบบพวกไข่ต้มแหน่เป็นป้าป๋าเอาอั่นไก่ทอดมาแต่หม้องทำงานเลานำแหน่บางเทื่อก็เป็นอั่นสเต็กแหน่จั่งซี้จ้ะเอามาแกมกันมากินนำกัน แต่ว่าส่วนมากก็สิเน้นเป็นสลัด แต่ว่ามีมื้อแลงแล้วก็สิว่ามื้อวันหยุดเนาะจ้ะคุยกันก็คือว่าเป็นอาหาร เป็นอาหารอันนี้แหน่เพราะว่าก็เป็นมื้อวันหยุดก็เป็นพิเศษแหน่เนาะจ้ะก็มื้อคืนนี้ก็เป็นผัดไทยสาวเวอร์ซื้อเป็นแพ็คมาจากประเทศไทยเพราะว่าป๊าป๋ามักกินผัดไทยแล้วมื้อแลงนี่ก็สิเป็นอาหารนั่น fish and chips หรือว่าปลาทอดอั่น
Baby, baby Bo.
ปลาทอดอั่นมันฝรั่งทอดที่เป็นอาหารขึ้นชื่อของอังกฤษเนาะจ้ะเป็น อาหารประจำชาติเขาเนาะ
Mommy, baby Bo. Bo Bo.
สาวเวอร์มักคักจ้ะก็คืออยากกินตั้งแต่มื้อมาแล้วล่ะแต่ว่าแฮ่งกินบ่ได้สาวป๊าป๋าต้องไปทำงานมื้อนั้นเนาะเพราะว่าหมู่เลาบ่สำบายเพิ่นโทรมาบอกกะทันหันเราก็เลยได้ไปจ้ะมื้อแลงนี้เราก็เลยว่าสิกินกันเนาะจ้ะเนาะ
Look, Mommy Bo.
Hello Boo Boo want for shower again Boo
Mommy Bo.
โอเคจ้า พี่น้องทักทายมื้อวันหยุดพอหอมปากหอมคอนะจ๊ะเนาะยามพี่น้องเบื่อยามพี่น้องรำคาญมื้อนี้สาวเวอร์ก็ขอโตกับป้าป๋าไปพักผ่อนก่อนจ้าไว้โอกาสหน้าสาวเวอร์สิมาเม้ามอยอีกแล้วก็มาเล่นบรรยากาศอีกแล้วจ้ะคลิปวิดีโอของสาวเวอร์บ่เน้นการกินคือเก่านะจ้ะพี่น้องเพราะว่าสาวเวอร์อ้วนรอบซอกต้องหันโอเคค่ะพ้อกันในรอบหน้าจ้าบ๊ายบาย